สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ โอ้โห มาแล้วครับชุด sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยห้า ครับในรถ New TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ครับ กับพระเอกของเราครับนี่ครับ sub box มหัศจรรย์ Mercury DSP แปดจุดสี่ HD ครับ sub box ที่มี processor ในตัวครับ มาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury อาร์ หกสอง สาม โอห์มครับลำโพงรุ่น Pink Gold อย่างดีครับ และคู่หลังครับลำโพง Mercury C หกศูนย์สาม ทางเหล็กหล่อครับ พร้อมจัดเต็มด้วย Damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ และหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ในรุ่นแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Mercury อาร์ หกสอง Limited ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นลำโพง สาม โอห์มอย่างดีครับ มาพร้อมกับ damp ที่ประตูครับ damp Mercury Gold ครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับส่วนนี้ตำแหน่งติด sub box มหัศจรรย์ของเราครับ sub box ที่มี processor ในตัวครับ การเก็บงานสายเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับหน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากเข้ารูปสวยงามครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-core RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเสร็จแล้วครับชุด sub box มหัศจรรย์คันที่ สองร้อยห้า ครับ รถ New TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ เล่น Bluetooth Streaming Mode ครับ
Do birds suddenly appear every time
ผ่านแอป Tidal Master ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลครับ
you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars
โอ้โห
fall down from the sky every time you walk by?
ช้า จริงๆครับ มิติเสียงเปิดกว้างครับ
Just like me, they long to be close to you.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury อาร์ หกสอง ครับ
On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true.
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
So they sprinkled moon dust in your hair of gold and starlight in your eyes of blue.
หวานกลมกล่อม ครับ มาพร้อมระบบคอมจูนครับ
Is why
แบบกราฟิก อี คิว ครับ
all the girls in town
สุดๆครับคันนี้ครับ
follow you all around. Just like me, they long to be close to you.
sub box มหัศจรรย์ของเราครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันอื่นบ้างครับ สักครู่เดียว ครับมาชมในส่วนของการใช้งานจอกันบ้างครับ คันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับในรุ่น Octa-Core RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ หน้าจอตรงรุ่น TOYOTA YARIS ATIV ครับ นี่ครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากสวยงามครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมการใช้งานอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เราชมมากมายครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ จอใหญ่เต็มตาครับ โอ้โห กระหึ่มโรงหนังครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และยังมีระบบ พี ไอ พี ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ในส่วนกล้องมองหลังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอนคือเกียร์มาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับความบันเทิงสูงสุดในรถ TOYOTA YARIS ATIV รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ครับ คันนี้สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อมาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ผมมานะครับ สวัสดีครับ